วันพุธที่ 12 มกราคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครู โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ลงพื้นที่เยี่ยมชมและให้กำลังใจ นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบรองชนะเลิศ ระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ครั้งที่ 39 โดยมีการแข่งขันวอลเลย์บอลในร่มหญิง ประเภทอายุ 18 ปี ทีมเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พบกับทีมเทศบาลนครนนทบุรี ผลการแข่งขันทีมเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี แพ้ ทีมเทศบาลนครนนทบุรี 3-0 เซต ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี